ท่านผู้ชมคะนี่เป็นขยะนะคะที่เก็บมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่บางน้ำผึ้งซึ่งแต่ละวันเนี่ยก็มีขยะลอยมาติดตลิ่งแบบนี้นะคะดิฉันมาร่วมเก็บขยะในแม่น้ำกับชาวบ้านนะคะพี่ๆจิตอาสาที่บางน้ำผึ้งนะคะซึ่งทาง OR เขาทำโครงการบอกรัษ์เจ้าพระยาบอกลาขยะแม่น้ำนะคะซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะมีขยะจำนวนมากไหลมากับน้ำนะคะมาติดตลิ่งที่บางน้ำผึ้งแล้วพอมาติดกับกอจากนะโอ้โหมันเอาออกยากจริงๆค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะ OR บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนและ GC เขาร่วมกับชุมชนบางน้ำผึ้งค่ะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะนำร่องโมเดลการจัดการขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาแบบยั่งยืนณวัดบางน้ำผึ้งนอกจังหวัดสมุทรปราการค่ะโดยเขาร่วมกันนะคะเก็บแล้วก็ไปคัดแยกขยะพลาสติกที่ใช้แล้วออกจากขยะทั่วไปนะคะและนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลซึ่งการแก้ปัญหาขยะในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็จะช่วยลดปริมาณขยะที่ไหลออกสู่ทะเลได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ORGC นะคะแล้วก็พี่ๆจิตอาสาที่บางน้ำผึ้งนะคะโอ้โหเขาลงไปเก็บขยะในน้ำเนี่ยแล้วก็ขนจากในน้ำขึ้นมาขยะมันมาจากไหนคะพี่
ขยะเนี่ยมันมาตามน้ำนะฮะคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยชาวบ้านเนี่ยรณรงค์กันแล้วไม่มีการทิ้งนะฮะมีแต่เก็บ
อ๋อ
แล้วทางอบตต่างๆเขาจะมาจัดเก็บเป็นเวลานะครับ
คือแสดงว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆที่บางน้ำผึ้งเนี่ยไม่มีใครที่จะทิ้งขยะลงน้ำเพราะว่ารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วมันมาจากไหนกันล่ะขยะเยอะขนาดนี้เห็นมันมาเนี่ยมันไปติดต้นจากเนี่ยแล้วมันเอาออกยากมากเลยอะ
ใช่ครับผม ใช่ครับเพราะที่ติดต้นจากเพราะส่วนหนึ่งฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นเขื่อนน้ำจะแทงมาหรือคลื่นเนี่ยจะซัดเข้ามา
อ๋อ นี่ไง
น้ำเยอะๆซัดเข้ามาแล้วจะติดกอประจาก
มันมาตามลมใช่ไหมแล้วเราก็จะเห็นขยะเนี่ยอย่างนี้ตลอดเลยมาทุกวันไหม
ทุกวันนะครับกำจัดไม่หมดอะ
แล้วเราจะแก้ปัญหากันยังไงล่ะ
ทุกอบตเลยใน6ตำบลเนี่ยก็มีการรณรงค์อยู่แล้วนะฮะ ให้มีการเก็บขยะทางบกและทางน้ำซึ่งของบางน้ำผึ้งเนี่ยได้จัดที่ดักขยะนะฮะเนี่ยจะเห็นเสาอยู่เนี่ยฮะมีปัญหาไอ้ที่ดักเนี่ยเราทำไปปุ๊บโดนลักลอบตัดเอาเศษเหล็กเศษอลูมิเนียมเนี่ยไปฮะก็ทำให้ตะข่ายชำรุดเสียหายนะฮะ
เดี๋ยวเสาพวกนี้เนี่ยมัน
ครับ เป็นทุ่น
กันไว้
ทับกันแล้วก็มีตะข่ายข้างล่าง
เพื่อไม่ให้ขยะมันเข้าไปที่ต้นจากเก็บยากต้องบอกว่าบางน้ำผึ้งคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยเป็นปอดนะเป็นปอดให้ชาวกรุงเทพ
ใช่ครับผม
แต่ขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่รับขยะมาแบบนี้คือวันนี้ต้องบอกว่าทาง OR ทาง GC นะคะแล้วก็ทางชุมชนเนี่ยเขาทำโครงการบอกรัษ์เจ้าพระยา บอกลาขยะแม่น้ำนะคะแต่ว่าจะลาได้จริงหรือเปล่าเนี่ยมันก็ <laughs> เนอะ
ทำกันไป
ต้องทำกันไป
มันไม่มีหมดแล้วครับสักวันหนึ่งอ่ะมันต้องมีเหลือน้อยลงไม่หมดนะฮะแต่ว่าลดน้อยลงปริมาณ
จริงๆแล้วขยะในแม่น้ำเนี่ยมันก็มาจากคนที่ทิ้งบนบกก็มีแล้วมันก็พัดลงมาในแม่น้ำ
มันมาถึงข้างบนเลยผมว่าอยุธยาอ่างทองแหละมันมาเรื่อยแล้วฮะ
ไหลมาเลย
ครับผมมันไม่ใช่แค่ก้ทมแค่นี้มันจะไหลไปเรื่อยจังหวัดต่างๆเนี่ยต้องร่วมมือกันไปเป็นขั้นตอนใช่ไหมแต่มาถึงนี่อาจจะเหลือน้อยหน่อย
โอ ค่ะ คือต้องบอกว่าเราทุกคนนี่แหละ ต้องเป็นพลังสำคัญในการไม่ทิ้งขยะบนบกเพราะว่าขยะบนบกมันก็จะลงมาแม่น้ำนะเพราะว่าคนที่เขาอยู่ริมน้ำเนี่ยเขาบอกว่าพวกผมจะทิ้งทำไมอ่ะก็นี่มันบ้านของผมใช่ไหม
ครับ
เป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวบางน้ำผึ้งด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนที่ต้องการจะทำให้บางน้ำผึ้งนั้นปลอดจากขยะในโครงการบอกรักษ์ เจ้าพระยาบอกลาขยะแม่น้ำ ท่านผู้ชมคะขยะที่เก็บจากแม่น้ำเจ้าพระยาและริมตลิ่งในวันนี้นะคะได้มากเกือบ600กิโลกรัมค่ะแล้วก็รวบรวมมาตรงนี้นะคะซึ่งมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีน้องๆโรงเรียนวัดบางน้ำผึ้งนอกมาช่วยกันคัดแยกขยะค่ะขยะพลาสติกนะคะก็จะนำไปรีไซเคิลนะคะส่วนที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ก็จะส่งต่อให้กับอบต.บางน้ำผึ้งไปบริหารจัดการอย่างถูกต้องค่ะหนุ่มน้อย ที่บ้านมีการจัดการขยะยังไงจ๊ะ
ที่บ้านเขาไม่ให้ทิ้งขยะลงแม่น้ำครับ เพราะน้ำอาจจะเน่าเสียได้ง่ายครับ
โอ้ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำแล้วยังไงอีก
แล้วที่บ้านผมยังมีการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีอีกครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ขยะต้องเอาไปทิ้งถังขยะค่ะ แม่บอกว่า ขวดน้ำต้องเอาไป ขายค่ะ
อ๋อวันนี้นะคะน้องๆทุกคนก็ได้ความรู้จากพี่ๆไปนะคะรู้จักการแยกขยะและที่สำคัญคือเขาไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะคะตามชื่อโครงการคือ
บอกรักษ์ เจ้าพระยา บอกลาขยะแม่น้ำ
โอ้ยฟังแล้วชื่นใจนะคะจะเป็นเยาวชนที่ดีต่อโลกใบนี้ค่ะ